Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็น fam ยิงกูมึงแตก bang bang พี เอส กูมาแรง on เธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบ gang gang กูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงได้หมดแล้วมืดมัวแต่ พี เอส กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็น fam ยิงกูมึงแตก bang bang พี เอส กูมาแรง on เธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบ gang gang กูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดแล้วมืดมัวแต่ พี เอส กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว ปืนกู automatic ยิงแสกหน้าเขาเป้ามึงเต็มดีกระโดดงางฟาดด่ากู feel ระเกนจิไอพวกอิจฉากูตบไปตาม beat กระโดดหลบกระสุน skill กูเต็มสิบมึงไม่ต้องร้องพวกน้องไม่ต้องหลีก พี เอส เดินมาพวกน้องไม่ต้องกรีดมาคงไม่ต้องร้องกูยิงคมไม่ต้องหลีกคุยช็อตยิงภาคสนามตัวกระจกจะมาเทียบมันไม่มีมาตรฐาน skill play พี เอส พวกกูมันยากจะขวางมึงไม่มีวาสนามันคงจะยากจะถามถ้ามึงอยากเจอมึงก็ลองดู พี เอส กูบังอาจให้มึงตามดูยิงกันอย่างคมให้มึงดูกูเม็ดเดียวพ่อมึงแตกจนมันเป็นรูปืนขึ้นมากาดยิงไอ้พวกปากดีกูยิงดับในเวลานี้พวกกูยิงกันคมจัดแม่งคมสัตว์กระโดดออก ice wall แล้วก็ปาดยิงพวกกูเข้าขากันเป็นอย่างที่มึงทำได้แค่เห่าเหมือนจะปากดีไล่เก็บพวกกูมึงก็ตายฟรียิงหัวพวกมันแตกโดยไม่ปานี Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็น fam ยิงกูมึงแตก bang bang พี เอส กูมาแรง on เธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบ gang gang กูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ พี เอส กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็น fam ยิงกูมึงแตก bang bang พี เอส กูมาแรง on เธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบ gang gang กูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ พี เอส กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว
Fuck you bitch call my phone you my fuck boy เพื่อนบอกกูว่าแม่งจะเอาแต่กูยังใจเย็นกูมาถึงจุดนี้ได้ไงสัตว์มึงลองดูเจอสาวๆยืนอยู่ในผับไอ้สัตว์มึงซักกู
มึงคิดว่าง่ายเหรอสิ่งที่พวกกูทำ